สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขนำโชค ลัคนาราศี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะมาเปิดเลขนำโชคเสริมดวงโชคลาภการเงิน ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันเลยค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน ทีมงานหรือหัวหน้างานนะคะ ที่จะมาช่วยงานที่เกิดการติดขัดอยู่ ให้มีความคล่องตัวขึ้นได้ค่ะ สำหรับเลขนำโชคของท่านในเดือนนี้ก็คือเลข สองเจ็ด นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจมีปัญหาในงานที่ต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ไข ซึ่งตัวชาวพฤษภเองอาจจะต้องรีบปรับตัวให้เข้ากับลักษณะงานนั้นๆ ที่ทำอยู่นะคะ หรือนำจุดแข็งจุดเด่นในสิ่งที่ตัวเองนั้นถนัดมาประยุกต์ปรับใช้ให้เข้ากับลักษณะงานค่ะ เลขนำโชคของท่านก็คือเลข สี่หก นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านอาจจะต้องพบเจอกับงานที่เข้ามาอย่างหนักหน่วง จนล้นมือเลยค่ะ รวมถึงอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานของคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งตัวของชาวราศีเมถุนเองต้องจัดสรรและเรียงลำดับความสำคัญให้ดีๆนะคะ สำหรับเลขนำโชคของท่านก็คือเลข เก้าหนึ่ง ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าการสนับสนุนที่ดี ทำให้งานต่างๆที่ติดค้างอยู่นั้นจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีค่ะ รวมถึงอาจได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเก่าๆ หรือว่าทีมงานที่รู้ใจกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะ เลขนำโชคของท่านก็คือเลข แปดแปด ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ ที่ตัวคุณเองรู้สึกอยากทำ แต่ก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมากนักนะคะ จึงควรต้องมีการพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้ในส่วนงานนั้นๆค่ะ สำหรับเลขนำโชคของท่านก็คือเลข หนึ่งสาม นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกันแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นช่วงที่อาจจะพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามารบกวน รวมถึงอาจเจอสงครามจิตวิทยาในที่ทำงาน จึงอาจทำให้เกิดความหงุดหงิดหรือว่าหัวเสียก็เป็นได้นะคะ สำหรับเลขนำโชคของท่านก็คือเลข หกหนึ่ง ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ มีเกณฑ์โดดเด่นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างดี รวมถึงจะได้รับความชื่นชม หรืออาจมีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานที่สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเลขนำโชคของท่านก็คือเลข หกหก นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจได้รับผิดชอบส่วนงานที่มีความซับซ้อนมากกว่าเดิม จึงทำให้ต้องมีความละเอียดและรอบคอบมากขึ้น รวมถึงอาจจะต้องใช้ความเป็นศาสตร์และศิลป์มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้งานนั้นๆออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ เลขนำโชคของท่านในเดือนนี้ก็คือเลข หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ ถือว่าช่วงนี้จะมีความคล่องตัวเป็นอย่างมากนะคะ จะมีทักษะความสามารถที่หลากหลายรอบด้าน เรียนรู้ในเรื่องต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีอีกด้วยค่ะ เลขนำโชคของท่านคือเลข หกสาม นะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่มีจำนวนเยอะขึ้น หรือว่าได้ทำงานที่มีความหลากหลายประเภทเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าตัวคุณเองมีการจัดระเบียบและจัดสรรเรื่องงานและเวลาได้เป็นอย่างดี ก็จะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เลขนำโชคของท่านคือเลข เจ็ดหนึ่ง นะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีและมีความโดดเด่นจากสายงานที่ทำอยู่เป็นอย่างมาก รวมถึงจะมีโอกาสได้รับการยกย่องเชิดชู เช่น ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นเป็นต้นนะคะ เลขนำโชคของท่านคือเลข หนึ่งสี่ ค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ชาวราศีมีนเป็นช่วงที่มีความสุขกับการทำงานเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงตัวเองก็ดูมีเสน่ห์และมีมนุษยสัมพันธ์ดี ทำให้มีความโดดเด่น เป็นที่รู้จักและยอมรับในการทำงานที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับเลขนำโชคของท่านก็คือเลข เก้าสาม ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดตัวเลขนำโชค ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ